เมืองมุกดาหารสะพานเชื่อมโยงลาวไทย เชื่อมเอาหัวใจของเฮาให้ใกล้ชิดกัน น้ำโขงไหลหลังสองฝั่งมุกดาสวรรค์ สายใยสัมพันธ์เฮานั้นบ่เคยจางลง ขอเอาหัวใจจากไทยเชื่อมไปฝั่งลาว ฮักแท้ยืนยาวเหมือนสะพานเชื่อมลำน้ำโขง น้ำโขงลดเลี้ยวแต่หัวใจของเฮามันตรงสายน้ำลดเลี้ยวไหลลงแต่น้ำใจเฮาไหล โหมแหง ฮีดสิบสองของสิบสี่วิถีชาติพันธุ์สองแผ่นดินนั้นมุกดาสวรรค์มันแก่นกราบพระธาตุอิงหังศูนย์รวมใจเหล่าไทยแน่นแฟน ฮักงามทั่วแดนสวรรค์มุกดาบ้านเฮา มุกดาบ้านเฮาแปดเผ่าบ้านเฮาสุขสม หาดมโนพิรม งามสมท่องแก่งกะเบา หอแก้วสูงเด่นปุสีมุกดาองค์นาคาบ้านเฮาฮักแท้มันยืนคือเก่ามุกดาสวรรค์แดนงามสุขี ฮีดสิบสองของสิบสี่วิถีชาติพันธุ์สองแผ่นดินนั้นมุกดาสวรรค์มันแก่นกราบพระธาตุอิงหังศูนย์รวมใจเล่าไทยแน่นแฟน หักงามทั่วแดนสวรรค์มุกดาบ้านเฮา มุกดาบ้านเฮาแปดเผ่าบ้านเฮาสุขสม หาดมโนพิรม งามสมท่องแก่งกระเบา หอแก้วสูงเด่นปุสีมุกดาองค์นาคาบ้านเฮาหักแท้มันยืนคือเก่ามุกดาสวรรค์แดนงามสุขี
จริงๆ ประธานประธานวีรพงษ์อ่ะประธานวีรพงษ์อ่ะบอกเตรียมเงินไว้ให้แล้วนะ เนาะเพราะว่าค่าใช้จ่ายต่างๆมากมายเรา เราเรา เราซ้อมกันมาเต็มที่นะครับ วันเดียวครับ หนึ่งวันท่านหนึ่งวันโอเคดังนั้นครับท่านประธานวีรพงศ์ครับขออนุญาตให้ท่านมอบขวัญและกำลังใจ ให้กับ ชาวมุกดาหารของเรากันแล้วกันเชิญครับผมตัวแทนมาเลย เอาละเมเอาละเม
โอ้ได้เยอะจ้า เดี๋ยวท่าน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  ให้ให้นางรำรายงานตัวหน่อยชื่ออะไรอ่ะ
อ๋อ เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวนะฮะ เอ่อ ให้รายงานตัวแล้วก็อยู่ตรงไหนอะไรประมาณนั้นครับเชิญครับ
ดิฉันกาญจนานามสกุลเดิมจันทพันธ์นะคะ แต่ตอนนี้บูรณกิจ มาจากห้องหนึ่งจากอำเภอดอนตาลค่ะ
หนูตุลกีกุลวงศ์ค่ะ ชื่อเดิมนะคะ ตอนนี้นางรัชนีศรีโบรงจากห้องสามค่ะ
ฉันสุธิดาพิมพาค่ะชื่อเดิม เฉลียงบุภาวันจากห้องสองค่ะ
ดิฉัน สมหมายบุญศรีค่ะ นามสกุลเดิมอุ่นวงห้องสิบห้าค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อดีตนะคะ ดอกเงินคนหารอยู่ห้องสามค่ะ ตอนนี้เป็นเยาวรัตน์สุวรรณภูมิค่ะขอบคุณมากค่ะ
ดิฉันวนาพันธ์วารีขันธ์ ถิ่นกำเนิดคือ สาวกาฬสินธุ์ค่ะ แต่ว่ามาเป็นสะใภ้มุกดาหารค่ะ ห้องสิบเอ็ดค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอฝากลาไว้เลยเฮ้า ระดาวันปันตุย สื่อเก่านามสกุลเก่า ลูกสามล้านสามค่ะ ห้องสิบเอ็ดค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนิมนต์สำรองพันธ์ค่ะ นามสกุลใหม่นาโศก อยู่โรงเรียนนาโศกวิทยาคารเจ้าของโรงเรียนนะคะ ห้องสิบเอ็ดค่ะ
ค่ะ สวัสดีนะคะ ชื่อจิตราวันยืนยงนะคะ ไม่ได้เรียนปวส ที่สกลนครนะคะ แต่เป็นผู้ติดตามค่ะ เป็นสะใภ้ห้อง สิบสอง ค่ะ ขอบคุณนะคะที่ต้อนรับสะใภ้ค่ะ
เดียนเดียนนี่คมศักดิ์บุญกิโลห้องห้าค่ะ มุกดาหารค่ะเดียนค่ะ